ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ อุบาย ขจัดความเกียจคร้านทำยังไง นะ มันมีคำพูดของอาจารย์คิดขึ้นมาเองนะ เวลาอาจารย์ไปจะพูดมันจะนึกขึ้นมาปิ้งขึ้นมาเองว่า เราจะ สบายตอนต้น แล้วจะมาลำบากตอนปลายไหม สบายตอนต้นก็คือเนี่ยไม่ทำงานก็สบายอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันจะลำบากตอนปลาย ความเป็นอยู่ของเราต่อไปมันจะลำบาก เป็นคนยากจนเนี่ยนะมันดีที่ไหนเป็นคนยากจนน่ะนะ มันความลำบากมันแค่ลำบากวันเดียวคืนเดียวมันจะลำบากตลอดไปจนชีวิตจนตายว่างั้นเถอะ นะ แต่ถ้า ลำบากตอนต้นอย่างเนี้ย เราจะสบายตอนปลาย ทำไมถึงสบายตอนปลายคือถ้าเราตั้งใจต่อสู้กับความขี้เกียจขี้คร้านได้แล้วเนี่ยนะถ้าสู้มันได้แล้วมันจะดีไงต่อไปให้ขี้เกียจไม่เอาเลยนะ ถ้าเราขยันแล้วเนี่ยให้ขี้เกียจไม่เอาเลย แปลกนะขจัดตอนเนี้ยพยายามฝืนว่างั้นเถอะฝืนฝืนฝืนสุดท้ายก็คือ ให้ขี้เกียจไม่เอาเลย อยากจะทำแต่งานอยากจะทำแต่งาน อย่างที่เคยพูดไว้ว่าไอ้คนที่ เขาเป็นคนรวยเนี่ยนะ เขาไม่มีเวลาที่จะไป ไม่มีเวลาใช้จ่ายเงินทองไม่มีเวลาที่จะไปมองคนอื่นด้วย ไม่ได้สนใจใส่ใจคนอื่นเลยเขาตั้งหน้าตั้งตาที่จะประกอบทำอาชีพของเขา เนาะหาเงินได้เยอะแต่ก็ไม่ใช้เพราะอะไรเพราะไม่มีเวลาใช้แต่คนยากคนจนเนี่ยนะไม่มีเวลา หาเงินแต่ก็มีเวลาที่จะใช้เงินเพราะมันว่างเยอะ มันว่างเยอะก็จะไปใช้เงินเนี่ยอย่างเงี้ย นะมันไม่ใช่ว่า ฝืนแล้วมันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราฝืนได้ทนได้มันอยู่ที่ความพอใจนะ มันอยู่ที่ความพอใจ นะ ยินดีพอใจในการที่จะทำเงี้ยเขาเรียกว่าฉันทะอย่างเงี้ยนะโอ้ยสามารถที่จะ ขจัดความขี้เกียจขี้คร้านได้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็ไม่มีเลยทีเนี้ย จะให้ขี้เกียจไม่เอาแล้วจะมีความขยันอย่างเดียวอย่างนี้นะ แล้วถ้าเราลำบากตอนต้น จะสบายตอนต่อไปใครอยากยากจนนะ เนี่ยยากจนไม่ใช่ว่าตัวเองลำบากอย่างเดียวยากจนเป็นที่ติฉินนินทาไม่ขาดความเคารพว่างั้นเถอะขาดความเคารพนับถือขาด ญาติมิตร คนอีสานเขาว่าไงรู้ไหมคนยากจนเนี่ย คนเนี่ยทุกข์เพิ่นตี มีเพิ่นยองลุงป่าจังหวาหลาน อันนี้ไม่ค่อยได้พูดนะ ทุกข์เพิ่นตีคือยากจนเนี่ยเขาจะตำหนิ เขาจะตำหนิติโทษไม่ให้ความเคารพหรอกนะ ญาติพี่น้องเขาก็ไม่สนใจด้วยนะ ญาติน้องพี่น้องก็ไม่นับญาตินะว่างั้นเถอะถ้าจนน่ะนะ แต่มีหมายถึงรวยเนี่ยนะ เขายอมเขาชอเขาชมเขายอยกย่องนะ มีเพิ่นย่องลุงป้าเนี่ยลุงป้าก็ถึงว่ารักเรียกหลานเนี่ยนะว่าหลานฉันลูกฉันหลานฉันอย่างนี้เหรียญฉันอย่างนี้นั่นนะแต่ถ้าคนยากจนเมื่อไรเขาไม่นับญาตินะอย่ามาพูดถึงลูกฉันเลยหลานฉันเลยเนี่ย นี่แหละก็เรียกว่าสบายตอนต้นมันจะลำบากตอนปลายคือหาความสุขความเจริญแทบไม่มีเลยนะ ในวิธีการขจัดเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือ เราก็จะเห็นอยู่ไม่ใช่แล้วมันลำบากลำบากไม่ใช่ลำบากวันเดียว2วัน ไม่ทำปีนึงนะคุณต่อไปทั้งปีนั่นแหละ ต่อไปความขี้เกียจขี้คร้านมันก็ติดตัวด้วยทีเนี้ย มันเป็นผีสิง นะเป็นอบายมุขนะ อบายมุขความขี้เกียจขี้คร้านเนี่ยอบายมุขแปลว่าเหตุแห่งความเสื่อม อันนี้อบายมุขเป็นคำสอนพระเจ้าเลยนะครับเกียจคร้านการทำงานนะอ้างว่าหนาวนักร้อนนักเย็นนักเช้านักอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ทำงานอย่างเงี้ย เนี่ยคนเพศนี้แม้แต่ใครก็ไม่นับญาติแม้แต่ใครก็ไม่นับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นญาติหรอก นะฉะนั้นเราควรที่จะ ฝืนพยายามฝืนพยายามทำพยายามทน ถ้าฝืนทำได้ทนได้ต่อไปก็จะสบาย อันนี้ก็เรียกว่า นะการวิธีการขจัดความขี้เกียจขี้คร้านอย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรางานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย หลบหลีกงานเฝ้าเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ